สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นคลิป Luna Sea คลิปที่ 510 นะวันนี้ ชุมชน Luna Sea เนี่ยค่อนข้างวุ่นวายอยู่พอสมควรนะฮะก็อาจจะเป็นเพราะนะ การกล่าวถึงโครงการของอาจารย์คิมนะที่เหมือนจะไม่ support Luna Sea อย่างที่หวังไว้นะเพราะว่าโปรเจกต์ของอาจารย์คิมก็ดูเงียบๆนะมันเหมือนซึมเศร้าไงก็ไม่รู้ อีกอันหนึ่งก็การสร้างเกมนะ P2 Earn นะ3เกมที่มีการสร้างขึ้นมานี่ก็ถูกคุณแฮปปี้เนี่ยแซะอยู่พอสมควรว่าไม่เป็นไปตามที่หวังไว้นะใช้เงินไปทางอย่างอื่นดีกว่านะการขึ้นบัญชีดำนะฮะ800 ล้าน USTC ก็มีการเสนอข้อเสนอสวนขึ้นมาว่าถ้าเกิดไปขึ้นบัญชีดำเหรียญจำนวนนี้แล้วเนี่ยจะมีผลกระทบกับระบบนะอันนี้ก็เป็นข้อเสนอแต่วันนี้เองเนี่ยตั้งแต่เช้านะจริงๆตั้งแต่เมื่อคืนมากกว่านะฮะก็ รายการในการ เพิ่มนะในการซื้อขายSpot Bitcoin ETF ของ BlackRock เนี่ยนะฮะอยู่ดีๆก็มีการเอาออกไป แล้วอยู่ดีๆก็มีเอาการเอากลับมานะก็ทำให้ ชุมชนเนี่ยมองว่านี่นะ ไปไปมามานี่สรุปจะเอายังไงนะก็เหมือนอาทิตย์ที่แล้วนะก็มีข่าวลวงว่าเนี่ย SEC อนุมัติแล้วใช่ไหมเป็นการปล่อยข่าวราคาก็ดีดขึ้นไป 30,000นะ30,000จากนั้นเสร็จเนี่ยอาทิตย์นี้นะ จริงๆเนี่ยมันเริ่มต้นจากประธานกลต.นั่นแหละเป็นคนพูดบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดSpot Bitcoin ETF เนี่ยมันอนุมัติมันก็จะมีรายการขึ้นในกระดานเอง นะปรากฏว่าในวันจันทร์ที่ผ่านมาก็มีการนำรายการเนี่ยขึ้นกระดานนะโดยเป็น Spot Bitcoin ของ BlackRock นะฮะแล้วก็มีอีกเจ้าหนึ่งนะฮะเพิ่มขึ้นมาอีกแล้วนะมี2เจ้าแล้วก็เลยมีแนวโน้มว่าสรุปจะอนุมัติจริงไม่อนุมัติจริงหรือเป็นการรับลวงพรางเพื่อหลอกนะฮะรายย่อยเข้าตลาดไหมอันนี้ก็ว่ากันไปเพราะว่าตัวอเมริกาเองก็ถือบิตคอยน์จำนวนมหาศาลอยู่พอสมควรเพื่อจะใช้โอกาสในราคาขึ้นนี้ก็ทุบราคาลงมาอะไรประมาณนี้ สำหรับตัว Luna Sea เองเนี่ยหลายคนก็บอกว่าบิตคอยน์มาตามที่ทำนายไว้แต่ตัว Luna เนี่ยรออะไรอยู่นะในเมื่อก็เกิดราศีเมษนะฮะราศีตรงกันข้ามกับราศีตุล อย่างที่ผมบอกในคลิปเมื่อวานนี้ว่าต้องรออังคารต้องศุกร์นะซึ่งจะเป็นเกณฑ์เดิมนะที่ทำให้ขึ้น2สตางค์ในรอบที่แล้ววันนี้เองเนี่ยก็มีการพูดถึงนะฮะ ไทม์เทปลอยนะก็เป็นสำนักข่าวเจ้าหนึ่งที่มีการเอาบทสนทนาของ ChatGPT อ่ะที่ถามราคา Luna Sea นะสำหรับปี 2025 กับ 2028 และ 2030 เนี่ยจะสามารถนะมีราคาเท่าไหร่ในการถือระยะยาวนะอันนี้ก็กล่าวในทางเทคนิคนะครับบางคนเชื่อถือ ChatGPT เป็นหมอดูนะฮะมากกว่าหมอดูจริงๆเพราะว่า ChatGPT เขาก็ทำนายในลักษณะที่เป็น AI ใช่ไหมฮะ ก็เป็นที่ยอมรับกันนะฮะว่าตัว ChatGPT เองเนี่ย ก็เป็นเครื่องมือ AI ที่ได้รับการนิยมและใช้มากที่สุดในโลกนะฮะแล้วก็สามารถที่จะทำนายทายทักได้แม่นยำมากที่สุดเนี่ยตัวสำนักข่าวนี้เนี่ยก็ได้มีการถามว่า Luna Sea เนี่ยในปี 2025 นะฮะ คาดการว่าราคาจะประมาณเท่าไหร่นะก็มีการประมาณการ อยู่ที่ประมาณ 2-3 ดอลลาร์ต่อ1ลูน่านะภายในปี 2025 แสดงว่าถ้าใครเชื่อ ChatGPT ก็ถือไปเถอะนะในเมื่อเขาก็พยากรณ์อย่างนี้แล้วเขาก็ พูดเองนะเขาบอกเนี่ยนะฮะ AI นี่มีความแม่นยำสูงนะ แม่นยำอ่ะถ้าแม่นยำก็คือผมกำลังจะบอกอย่างนี้ ว่าถ้าปี 2025 เนี่ยมันถึง2ดอลลาร์หรือ5ดอลลาร์เนี่ย ถามว่าแล้วก่อนปี 2025 แล้วมันจะไม่ถึง1บาทแล้ว1บาทมันแค่3เซนเอง มันน้อยกว่า2ดอลลาร์ตั้งเยอะนะถ้ามันไปขนาด 2-3 ดอลลาร์เนี่ยในปี 2025 ตาม ChatGPT มันว่าเนี่ยนะ ไอ้1บาทมันเป็นแค่เขาเรียกไงประตูหน้าบ้านนะฮะ แล้วเขาก็บอกปี 2028 นะ ตัว ChatGPT ก็บอกว่าเนี่ยลูน่าเนี่ยจะถึงสูงสุด10ดอลลาร์ถึง20ดอลลาร์ต่อ1ดอลต่อ1ลูน่าเลยนะอันนี้ถือว่าเป็นการข้ามกระโดด3ปีนะ3ปี แล้วก็ปี 2030 นะฮะลูน่าจะไปถึง20ดอลลาร์เนาะโอ้เอางี้เดี๋ยวผมจะถือไปให้จนถึงปี 2030 แล้วกันกี่ปีเนี่ย ประมาณ10ปีใช่ไหมเกือบ10ปีนี่ผมจะรอดูว่ามัน20ดอลลาร์จริงๆเปล่านะอันนี้จะถือไว้เสี้ยวเดียว <laughs> นะแต่จะหนีก่อนตั้งแต่1บาทแล้วล่ะนะแต่ถ้าใครจะถือรอปี 2025 ตามรอบของ Bitcoin ใช่ไหมฮะ Bitcoin มันจะมาวันที่8พฤษภา2568ใช่ไหมฮะก็ปี 2025 นั่นแหละ ถึงวันที่18พฤษภา68ถึง22พฤศจิกายน69เนี่ยนะ มันก็จะอยู่ในช่วง 2-3 ดอลลาร์ที่เขาบอกนั่นแหละอันนี้ก็เป็น ChatGPT นะอ่ะมากาวกันตั้งแต่หัววันเลยนะ ส่วนข่าววันนี้นะก็อย่างที่บอกแหละฮะว่าตัว รายการนะที่มันปรากฏอยู่ในกระดานเทรดเนี่ยหรือในกระดานซื้อขายเนี่ยอยู่ดีๆมันก็มีการปลดออกไปแล้วอยู่ดีๆก็มีการเพิ่มเข้ามานะ เนี่ยใครคุมข่าวก็อย่างนี้แหละนะฮะผมก็มองว่าเขาก็คงอยากจะลองดูนักลงทุนซิ ว่าถ้าเกิดนะปลดออกเนี่ยราคาจะร่วงไหมก็ไม่ค่อยร่วงนะเพราะตอนนี้เนี่ยราคาของ Bitcoin เนี่ยค้างตึงอยู่ที่ 34,000 แล้วไม่ลงมาอีกเลยนะเขาก็มองว่ามันจะไปแน่นะ ส่วนบรรดาคณะกรรมาธิการด้านการลงทุนอะไรต่างๆเนี่ยก็บอกว่า spot Bitcoin เนี่ย ETF เนี่ยมันควรอนุมัติมาเมื่อ 5 ปีที่แล้วแล้วนะส่วนโปรเจกต์ของอาจารย์คิมนี่คือโปรเจกต์ตัวนี้เนี่ยก็บอกว่าตอนนี้ testnet เนี่ยโดยการ burn ได้ถูกยกเลิกนะผมก็ ยังมองแล้วมันเผาตรงไหนยังไม่เห็นปริมาณการเผาสักเท่าไหร่เลย นะก็คือโปรเจกต์นี้มันเงียบกิ๊บอ่ะมันเงียบกิ๊บนะผมก็ไม่รู้ว่าเขาซุ่มทำอะไรอยู่ แต่จริงๆแล้วเนี่ยผมดูความคืบคลานของ Terraform Lab เนี่ยเหมือนจะอยากได้ Luna Sea กลับไปทำเหมือนเดิมนะเท่าที่ดูนะคุณลองไปดูสิว่าเขาให้สัมภาษณ์อะไรต่อมีอะไรเนี่ยแล้วอีกอย่างหนึ่งบรรดาชุมชนที่เคยทำสัญญาไว้กับบุคคลที่เราก็รู้ว่าใครเนี่ยก็เริ่มถอยๆออกไปหลายคนนะ อ่ะดูกันไปอันนี้เขาก็พูดในทำนองนี้แต่ผมก็ยังมองว่า ก็ยังไม่เห็นมีการเผาอะไรเลย เอาลูน่าไปเผาปริมาณเท่าไหร่ก็ยังไม่เห็นมีการชี้แจงเพราะว่าอย่างก็โปรเจกต์เรื่อง คาสิโนลูน่านะฮะหรือการเผาต่างๆเนี่ยเขาจะบอกเลยนะว่าอาทิตย์นี้เผาเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ใช่ไหมฮะซึ่งเราเห็นกันอยู่ อีกอันนึงก็ ตัว BlockFi นะประกาศว่าอนุญาตให้ผู้ใช้ในสหรัฐอเมริกาและต่างประเทศเนี่ยสามารถถอนเงินได้แล้วอ่ะเป็นข่าวดี แล้วก็มี อันนี้ก็กลับมาแล้วนะตัวทนายความของ Binance เองนะก็ยื่นฟ้อง SEC นะฮะก็ยื่นคำร้องให้ยกฟ้องอะไรให้ยกฟ้องนะให้ยกฟ้อง เดี๋ยวคุณคอยดูนะการสนทนาที่เกี่ยวข้องกับ Terra เนี่ย Terra ของกลุ่ม Terraform Labs เนี่ยนะว่าเขาจะคุยกันเรื่องอะไรเดี๋ยวไวๆนี้คงจะมีการพูดคุยกันนะฮะผมก็มองว่า CEO คนใหม่เนี่ย เงียบๆอย่างเงี้ยนะฮะมันอาจจะต้องมีอะไรบางอย่างนะส่วนนักวิเคราะห์นะก็บอกว่า Spot Bitcoin ETF ได้รับการอนุมัติแล้วเนี่ยราคาจะพุ่งสูงสุดไปเท่าไหร่อันนี้ก็เป็นสำนักข่าวBitcoin Addict นะฮะก็ได้พูดถึงว่า ถ้าเกิดนะตัว Spot Bitcoin ETF เนี่ยอนุมัตินะก็มีการคาดการณ์ว่าราคา Bitcoin จะอยู่เหนือที่ 40,000 นะ 42,000 ถึง 100,000 ก็อยู่ในราคาที่เรากล่าวกันไว้นะว่าในช่วงหลังราหูย้ายเนี่ยจะอยู่ที่ 60,000 ถึง 60,000 ขึ้นไปนะ 60,000 ขึ้นไปอันนี้ก็ว่ากันไป ส่วนปริมาณการแบ่งสัดส่วนตลาดของ Bitcoin เนี่ยทะลุ 54% นะซึ่งไม่เคยเห็นมาก่อนตั้งแต่เมษาปี 2021 ถือว่าแนวโน้มไปในทางที่ดีนะ นี่ก็มีการโต้ตอบนะว่าโฆษกของDTCC ยืนยันว่าไอตัวรายการ Spot Bitcoin ETF เนี่ยมันปรากฏตั้งแต่เดือนสิงหาแล้วไม่มีใครสังเกตเองแต่ผมว่ามันไม่ได้ปรากฏหรอกนะถ้ามันปรากฏมันก็มีเห็นแล้วล่ะนะผมว่ามันเพิ่งจะปรากฏนะเขาก็บอกว่าจริงเหรอนะที่โฆษกนะ DTCC เผยว่า Bitcoin ETF ของ BlackRock เนี่ยอยู่บนเว็บไซต์มาตั้งแต่สิงหาแล้วเมื่อคืนที่ผ่านมามีข่าวที่ทำให้โลกคริปโตเนี่ยปั่นป่วนนะเมื่อกองทุน Bitcoin ETF ของ BlackRock ได้หายไปก็คือรายชื่อมันหายไปจากเว็บไซต์นะฮะไม่นานนะต่อมาก็มีคำพูดของอันนี้เกิดขึ้นนะแล้วอยู่ดีๆรายการก็กลับมาเป็นปกติหรือนี่เป็นการทดสอบ <laughs> เป็นการทดสอบเหมือนข่าวลวงครั้งที่แล้วนะก็แกล้งปล่อยข่าวปลอมมา อีกอันนึงอย่างที่บอกนะฮะว่าจริงๆชุมชนเนี่ย โหวตขึ้นบัญชีดำนะให้กับตัว USTC เนี่ย800 ล้าน USTC นะแล้ววันนี้เองเนี่ยก็มีการพูดว่าเดี๋ยวลอง กด F5 F5 ดูนะเดี๋ยวปริมาณ ของ USTC 800 ล้านเนี่ยมันจะหายไป นะฮะแต่มันก็มีการเสนอข้อเสนออีกข้อเสนอหนึ่งเพื่อที่จะไม่ให้ขึ้นแบ็คลิสต์เพื่อปกป้อง chain ก็ว่ากันไปในทางเทคนิคนะฮะส่วนวันนี้เองผมก็ยังไม่ได้อ่านในกรณีที่ Twitter กับตัว Dogecoin นะฮะจริงๆแล้วเนี่ยตัว Twitter หรือ X นะฮะ ได้ยื่นขอประกอบกิจการใบอนุญาตเยี่ยงธนาคารเนี่ยหลายหลายรัฐนะผมก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ไม่ได้ตามนะว่าสรุปเขาได้กี่รัฐแล้วถ้าเกิดเขาได้สักประมาณ 50% ของทุกเขาเรียกว่าทั้งประเทศอ่ะนะครึ่งหนึ่งของทั้งประเทศอ่ะก็น่าจะเป็นผลดีนะ อีกอันนึงก็มีนักเทรดคริปโตแห่โพสต์นะภาพใบลาออกหลังจากบิตคอยน์ทะลุจุดสูงสุดในรอบ 16 เดือนนะก็แสดงความยินดีด้วยนะ อีกเจ้าหนึ่งก็บอกว่าGalaxy นะก็บอกว่าคาดการบิตคอยน์เนี่ยจะพุ่งไป 74% ในปีแรกนะอันนี้แล้วราคาเนี่ยก็น่าจะไปแตะอยู่ที่ 59,000 นะก็เกือบเกือบ 60,000 นะก็เกือบเกือบ 60,000 นะก็เนี่ย 42,000 ถึง 56,000 นะประมาณนี้อ่ะก็ให้มันไปแตะตรงนั้นนะส่วนวันนี้เองเนี่ยโปรเจกต์หลายๆโปรเจกต์เนี่ย ก็ AirDrop นะฮะตัว Baby Dog Baby Dog ก็กำลังมานะอันนี้ ChatGPT อย่างที่บอกนะฮะเขาพยากรณ์ในปี 2568 นะว่าราคาจะถึง2ดอลลาร์ถึง5ดอลลาร์นะ ถ้าปีนั้นมัน2ดอลลาร์5ดอลลาร์มันต้อง1บาทก่อนอยู่แล้วนะ อีกอันนึงก็เตือนภัยมิจฉาชีพนะตอนนี้มีการหลอกให้กดตู้ATM แทนพวกบัญชีม้าก็เหมือนคล้ายๆว่าเขาไอ้พวกบัญชีม้าเนี่ยเขาจะเอาบัตร ATM เนี่ยมาให้คุณกดแทนให้นี่ก็ต้องระวังด้วยนะใครมาฝากกดเงินอีกเจ้าหนึ่งนะก็ เป็น เขาเรียกว่า ARK Spot Bitcoin ETF นะก็ เป็นกองทุนอีกกองทุนหนึ่งก็ปรากฏชื่ออยู่บน DTCC แล้วนะอันนี้เป็น2โปรเจกต์แล้วนะส่วน Coin Club เองเนี่ยก็ทะยานแตะ37 บาทนะดีดรับข่าว Bitkub Chain จับมือกับช่อง 9อันนี้ก็เป็นอีกเจ้าหนึ่งนะอีกอันหนึ่งก็คือ Binance ผมก็เพิ่งรู้ว่า Binance เนี่ยเพิ่งจะยื่นขอใบอนุญาตนะประกอบกิจการคริปโตในฮ่องกง เขาเพิ่งยื่นนะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็มองว่าทำไมมันดูเงียบๆนะทำไมมันดูเงียบๆอันนี้ก็เป็นโปรเจกต์เกมนะฮะของตัว ที่มีการพูดกันนะโดยแฮปปี้นะว่าเกมที่มีการสร้างขึ้นมา3เกมเนี่ยไม่ได้มีความแตกต่างอะไรกันเลยนะก็เหมือนจะแซะๆอยู่พอสมควรว่าไม่เป็นไปอย่างที่หวังนะอีกเจ้าหนึ่งก็บอกชุมชน Luna Sea นี่มีการกล่าวถึงโปรเจกต์ Luna Sea นี่ในวิดีโอนะของ บุคคลคนนี้อ่ะก็ว่าไปแต่วิดีโอของอาจารย์ก็พูดบ่อยเหมือนกันนะ แล้วก็ตอนนี้ Binance ประสบปัญหาทางเทคนิคในการถอนเงินนะก็งดการถอนชั่วคราวนะฮะ แล้ว Spot Bitcoin ETF เนี่ยดึงดูดเม็ดเงินนักลงทุนเนี่ยได้มากเท่าไหร่ ก็มีการประมาณการไว้อยู่ที่ 14 พันล้านดอลลาร์สหรัฐในปีแรกนะส่วน Bat AI เนี่ยก็ได้ร่วมมือกับตัว dev ของชิบะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นข่าว อันนี้ผมยังไม่ได้ดูในรายละเอียดนะ เพราะว่าบรรดา node ผู้ตรวจสอบเนี่ยมีการไถ่ถามกันตอนนี้ Allnode ก็มีการพูดถึงเรื่องการอัปเดตนะว่า Luna Classic Lab เนี่ยอัปเดต อันนี้จะเป็นการจัดตั้ง Luna Classic Lab แทน Luna Terraform Lab เหรอ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ อันนี้เป็นบรรดา node ต่างๆเขาคุยกันนะ ก็ปล่อยให้เขาคุยกันไป เราก็มีหน้าที่แค่ถือเหรียญ ส่วนตัว Vegas เองก็มีการพูดถึงว่าในเวลาไม่เพียงกี่ชั่วโมงเนี่ยอุปทานของ USDC ที่แสดงใน Coin Market Cap หรือ Coin Gecko เนี่ย ซึ่งเป็นตัว ก็จะ คือจะไม่โชว์นะไอ้800 ล้าน USDC ให้กด F5 ไปเรื่อยๆนะฮ่าฮ่าฮ่านี่คือความสำเร็จของทีมว่ากันไป อันนี้ก็เขาก็มองว่าเป็นความสำเร็จของทีมนะ แล้วก็ตัว Happy เองก็พูดว่าใน chain ของ Luna Sea เนี่ยนะฮะมันมีคนภายนอกที่เข้ามาควบคุมอ่ะมันควรจะถูกดีดออกไป ผมก็เลยนึกนะว่าคนภายนอกนี่โดเหรอ นะฮะหรือวิวเฉินนะหรือเป็น CEO คนปัจจุบันนะหรือบุคคลที่เราก็รู้ว่าใคร ผมก็ไม่รู้ว่าใครนะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ดูกันไปนะ จริง ๆ แล้วเนี่ยโทเบียนเนี่ยเขารู้ความลับ Luna Sea เยอะ คุณไปดูข้อความที่เขาโพสต์เถอะเขากล่าวถึงใคร คนนั้นแหละนะตัวโทเบียนเองเนี่ยเขาเห็นสัญญาลับนะเห็นเอกสารลับ แล้วเขาก็รู้ว่าใครควบคุมอยู่ภายนอกห่วงโซ่นะเพื่อให้ราคาไม่ขึ้นไม่ลง คุณก็ไปดูตอนที่มันขึ้นรอบที่แล้ว การขึ้นรอบที่แล้วเนี่ยนะฮะของตัว Luna Sea เนี่ยมีเหตุการณ์หนึ่งซึ่งสำคัญมาก นะถ้าใครไปย้อนดูตอนมันขึ้น2สตังค์ผมจะพูดอยู่เสมอว่ามันมีการโอนเหรียญออกไปจากตรงนั้นตรงนี้เข้ากระเป๋าแล้วตั้งแต่แขนงออกไปกี่เหรียญนั่นนะฮะนะช่วงนั้นแหละ คุณก็จะรู้ว่าจริง ๆ แล้วมันคืออะไรนะเรามาดูดีกว่าจริง ๆ อันนี้ก็เป็นเรื่องของ Bitcoin ถ้าเกิดคุณเชื่อมั่นในบุคคลที่รู้ว่าใครอยู่อ่ะคุณก็เชื่อมั่นไปเถอะเพราะเขาก็บอกเองว่า เชื่อผมนะโฮไว้นะอีกอันนึงนะฮะตัว ราคานะเขาบอกว่าอันนี้เป็นกราฟในทางเทคนิคนะเขาก็พยากรณ์ว่า ราคาเนี่ยนะ จะขึ้นอยู่ที่ 47,000 นะฮะ แล้วไปจบอยู่ที่ 90,000 ถึง 130,000 ในจุดครั้งที่ 3 นะ ในครั้งที่ 3 เนี่ยจะเกิดขึ้นในปี 2000 ไปปลายปี 2028 นะฮะ ฉะนั้นเนี่ยกลางปีหน้าเนี่ยนะก่อนราหูย้ายก่อนดาวพฤหัสย้ายเนี่ยเขามองว่าจะจบอยู่ที่ 47,000 นะจะจบอยู่ที่ 47,000 แต่มีคนคาดการณ์ว่ามันอาจจะไปถึง 56,000 หรือ 60,000 กว่าขึ้นไปเลยก็ได้นะฉะนั้นเนี่ยคุณจะไปเอาแน่กับอันนี้ไม่ได้เพราะว่าเขาเอา pattern เก่ามาทำนะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันมีการจบทั้งหมดเนี่ย3รอบด้วยกันนะรอบนี้เนี่ยจบที่ 130,000ใช่ไหมรอบถัดไปจะจบอยู่ที่ 201,000นะฮะเนี่ยอันนี้ก็เป็น pattern ไปตามนี้ นี่ก็เป็นการอัปเดตสถานการณ์ในโลกคริปโตประจำวันนะฮะก็ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ